ชื่อแกมค่ะ
Fluk ครับ
ข้าวปั้นครับ
ชื่อพอตเตอร์ครับผม
Media Art ครับ สื่อศิลปะครับ
ผลงานก็คือชื่อมิติรีเวิร์สค่ะ พูดถึงในเรื่องของความรักแล้วก็การถูกทำลายลงไปด้วยแบบคนที่เราไว้ใจค่ะ
Friendship Reverse ครับ มิตรภาพของเพื่อนครับ
ผลงานชื่อความรัก สองจุดศูนย์ ครับ ก็คือเอ่อความรักเราทำได้ทุกวัน เราทำสิ่งใดที่เราทำทุกวันเราก็จะมีความรักครับ
งานของผมนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่อง Dream Love and Memory นะครับ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้หญิงคนคนหนึ่งนะครับ ที่มีใครในความทรงจำแต่ความทรงจำนั้นอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อนครับผม ไม่มีใครรู้ว่าความทรงจำนั้น เราคิดขึ้นมาเองหรือว่ายังไงนะครับ
หนังสั้นมากๆ แล้วก็หนังสั้นค่ะ สั้นมากก็คือชื่อว่า Fake Friend ค่ะ เนื้อเรื่องจะพูดถึงเพื่อนที่หักหลังกันประมาณนี้ค่ะ เปรมจะพูดถึงเรื่องเด็กสาวคนหนึ่งที่ต้องไปค้นหาความลับภายในโรงเรียนของตัวเอง ฝากผลงานทั้งหมดที่พวกเราตั้งใจทำให้ทุกท่านได้รับชมด้วยค่ะ
Dispace Gallery ครับ
ฝากมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมก็ก็จะตอบไปว่ารักทุกคนนะ ถึงแม้งานกลุ่มจะออกมาดีเยี่ยมแต่ก็รักทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างอีกอย่างที่จะพูดก็คือ